สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับเซลล์จ๊ะเอ๋ฟอร์ดแจกแรงนะครับ ผมทางช่องจ๊ะเอ๋ฟอร์ดแจกแรงนะครับ ก่อนจะดูคลิปนะครับ ช่วยกันกดแชร์กดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ก่อนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม แล้วเดี๋ยว ผมจะพาไปดูว่าวันนี้จะมารีวิวรุ่นไหนนะครับผม ด้านหลังนี้เลยครับผม เป็นตัว XLT นะครับผมตัวนี้เป็นตัวปี 2021 นะครับผมแต่งตัวนี้เป็น แนวสปอร์ตบ้างครับผมจากที่เราแต่งออฟโรดกันมาเยอะแล้วตัวนี้ ขอแต่งเป็นแบบแนวสปอร์ตสปอร์ตนะครับผม ก็ใช้งานเพื่อความหรูหรานะครับผมแต่งแบบหรูหราดูสปอร์ตนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม ราคา จำหน่ายอยู่ที่ 899,000 บาทนะครับผมตัวนี้ ก็ ต่างจากตัวเก่าก็คือตัวนี้มีทั้ง ROM แล้วก็ ESP เพิ่มขึ้นมานะครับผม ช่วย ในเรื่องของระบบความปลอดภัยขึ้นมาเยอะนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับว่าคันนี้เราแต่งอะไรให้บ้างที่ว่าเป็นแนวสปอร์ตสปอร์ตนะครับ ก็ด้านหน้าเนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายนะครับผมก็กระจังหน้าเนี่ยยังเป็น คงเดิมอยู่ เราใส่ ครอบไฟหน้าเพิ่มให้นะครับผม ตัวครอบไฟหน้าเนี่ย เราทำเป็นสีดำ ดำเงานะครับผมตัวนี้ เพื่อให้เข้ากับ สีของตัวรถที่เป็นตัวสีเทาดำนะครับผมตัวนี้ตัวครอบไฟหน้าเนี่ยลองเข้ามาดูใกล้ๆครับตากล้อง นี่ครับมันจะเป็นสีดำเงาแบบเกล็ดๆนะครับผมมันไม่ใช่เป็นแบบเงาล้วนๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับผม มันจะดูหรูหรานะครับเห็นไหมเป็นแบบเกล็ดๆเป็นแบบเม็ดทรายเนี่ยสวยครับผมเวลาเจอแสงแดดเนี่ยมันจะเงาๆนิดนึง ส่วนในด้านคิ้วล้อเนี่ยเราก็จัดให้กับลูกค้าตัวนี้เป็นคิ้วล้อแบบไม่มีหมุดเพราะว่าเราจะแต่งแนวสปอร์ตตัวนี้นะครับ ก็เป็นคิ้วล้อ9นิ้ว ตัวนี้นะครับแล้วก็ส่วนในล้อแม็กเนี่ย เราเปลี่ยนให้จากเดิมที่มาจากโรงงานเป็นล้อ17นะครับ ตัวนี้เราจัด เป็นแม็กขอบ18ให้นะครับผมตัวนี้ลายลูกค้าสามารถเลือกได้ตัวนี้เราใส่ให้กับยาง Monster AT2 นะครับตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้ ลองดูครับใกล้ๆสวยนะครับ ก็ในชุดของที่มาเดิมๆกับตัวรถเนี่ยยังคงอยู่เช่นเดิมนะครับเราก็ไม่ได้ทำการตกแต่งเพิ่มเติมมากมาย นะครับ เราก็มาเน้นในส่วนของที่มันยังไม่มีมากับตัวรถก็คือตัวเบ้ากันรอยตัวนี้นะครับผมเพราะว่า เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับผมเพราะว่าเวลา ลูกค้าเข้าออก เปิดนะครับเปิดประตูเนี่ยมือนิ้วเวลาใส่แหวนอาจจะโดนประตูได้นะครับผมตัวนี้ช่วยได้เยอะ ช่วยรักษารถของลูกค้าได้เยอะนะครับผมตัวนี้พร้อมทั้ง ติดฟิล์มเซรามิกให้รอบคันตัวนี้นะครับผม ขนาดของความสว่างหรือความทึบนะครับผมอยู่ที่ลูกค้าเป็นคนเลือกหรือตัดสินใจนะครับผมก็ ถ้าชอบใสก็บอกได้หรือว่าชอบมืดก็บอกได้นะครับผม ตัวนี้กันสาดจากโรงงานไม่มีมาเราก็ ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าเช่นกันพร้อมด้วยตัวนี้เป็น ใส่ราวหลังคาให้กับลูกค้านะครับตัวนี้ เพื่อแนวทรงสปอร์ตนะครับผมตัวนี้ อย่างที่บอกนะครับตัวนี้เราแต่งเป็นทรงสปอร์ตนะครับ roll bar เนี่ยเราใส่เป็น sport bar ของ Wildtrak นะครับตัวนี้เป็น sport bar นะครับที่ของแท้เลยเห็นไหมครับ คือถ้า ลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่ดูท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ดูผ่านๆนะครับที่ว่าไม่ได้เป็นสาวกของ Ford โดยแท้จริงนะครับอาจจะมองว่ารถคันนี้เป็น Wildtrak ก็ได้ เพราะว่าเราแต่งเป็น Wildtrak ทั้งคันเลยเห็นไหมครับ นะครับ เนี่ยตัวครอบไฟท้ายก็เช่นกันเป็นสีดำเงาเห็นไหมครับแล้วก็มี เกล็ดเงาเงาเหมือนเดิมเลยเหมือนครอบไฟหน้า ตัวนี้กันชนด้านท้ายเรายังคงเป็นกันชนท้ายเดิมนะครับผมเพราะว่ามันเป็นสีดำก็ เข้ากันอยู่แล้วนะครับผม มีเบ้ากันรอย มือจับท้ายให้ด้วยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ในรุ่นของ XLT นะครับมันจะไม่มีจอมาแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องระบบความปลอดภัยเรามีเซ็นเซอร์ให้ถึง4จุด แบบนี้เลย ลองดูรอบๆกันครับ นี่ข้อฝาถังเราก็ติดให้เช่นกันนะครับผม ลองดูภายในนิดหนึ่งเนาะ นี่ครับภายในนะครับตัว XLT นะครับตัว 2021 เนี้ย เป็นเบาะหนังนะครับผมมาจากโรงงานนะครับหนังแท้นะครับเป็น สีเดียวกับตัวรถเลยคันนี้ นะครับผม นี่ครับลองดูครับ นี่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ลองดูเปิดดู นี่ครับ สวยงามมากครับผมเป็นเบาะหนังแท้นะครับผม แล้วก็มีจอมาจากโรงงานแล้วตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะครับผม แล้วก็เราติดสครับเพจให้ลูกค้านะครับกันรอย นะครับตรง เท้านะครับเวลาเหยียบขึ้น ก็ สำหรับ คันนี้นะครับก็อย่างที่บอกเป็นแนวสปอร์ตนะครับผมถ้าเกิดว่า ลูกค้าชอบนะครับผมหรือว่าสนใจนะครับผมก็ ลองโทรเข้ามานะครับสอบถามหรือว่าปรึกษาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดก็ตามนะครับผมทั้งเรื่องการจัดไฟแนนซ์หรือว่า ติดเครดิตหรือว่ามีอะไรนะครับลองปรึกษากับเราได้นะครับเป็นกันเองนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับผม ก็ มีอะไรปรึกษาได้นะครับผม ก็ถ้ายังไงชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปดู เรื่อง ก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าเพื่อจะได้ดูความเรียบร้อยนะครับผม ถ้ายังไงคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาครับ สวัสดีครับ